พี่เล่นตัวนี้ได้ไหม
เล่นเลยหน่อยเล่นเลยเล่นเลย
แบบ Kahlii ในตำนานต้องมาแล้วล่ะยิงไปดิ
ตัวนี้ มานี่ ได้ดิ สวย
เดินไปในนี่เลย
เอาแล้วเอาแล้วอันตีแล้ว
โอ้ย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 
กันดี
มา
ครับว่า
ก็ยังไม่ตายอะครับทุกคนก็มันโคตรจะนิ่มไปไหมอะครับ
อลัมยังไม่กลับ อ๋อเอาห้าวเอา
Kahlii นี่ออกรองเท้า cooldown ดีไหมลด cooldown อะดีปะหรือไม่ดี
กันเวทดีไหม
อ๋อเจาะเวทดีกว่าเนาะ
เปิดทัวร์เหรอคะ
โอเคโอเค
ดูก่อนนะ ดูทรงก่อน
เฮ้ยสวยจัดโอ้โหเกินไปแม่นไปฮัลโหลตายได้นะเนี่ยถามจริงเฮ้ยตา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 ยแค่นั้นแหละ
จะตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยลาช็อตว่ะแม่
เกินไป
พี่เสือเลิกลาช็อตดิเราอะ
สวยมาก
ฝั่งน้องฝั่ง หนูดูไล่ก่อน
หลบหลบครับหลบ
เฮ้ยตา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 ยเลสตายเลสตายสวย
หลบครับหลบครับ
เอาตายดิครับโลอะไรอะตาย มาทำไมไอ้บ้านหน้าน้องนวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา
น้องหมดน้อง
เฮ้ยมีอันติแล้วตอนเนี้ย
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วถอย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 
เฮ้ยเอ้ยสามตัวสามตัวครับตรงนี้สามตัวครับตรงนี้สามตัว เดี๋ยวไปเข้า มีดึงมีดึง
พี่ของนี้
อุ้ย
มาดิ
ยิงไปดิ
ตัวนี้ มานี่ ได้ดิ
เอาดิ
เออ
เออเรียบร้อยยังไงไปซาต้าบินซาต้า
กลางกลาง
ผมก็
บิน
เตะเตะเตะจริงอุ้ย
จะ
ซาต้าจะบินอย่างนั้นเหรอซาต้าจะบินอย่างนั้นเหรอ
เออดูอยู่พี่สองโคตรแรง เอาให้หมด
ตายไปซะ
โอ้ยพี่ไม่จับ
ถ้ายังไม่จับพี่ก็อันตีแล้วล่ะช็อตนี้ปึ๊บเรียบร้อยไม่ต้องจับแล้วแหละ
โอ้ย สวยครับ
อันตีไปปึ๊บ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 เรียบร้อยไม่น่าจะรอด
เฮ้ยพี่ต๋องต่อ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 
อันตีจะมาแล้วทุกคน
ยื้อดิยื้อดิให้พี่ต๋องปล่อยอันติเลยจะดันล่าง
เดี๋ยวแล้วพี่จะให้ยิงเพื่อนตัวเองไหมนะเฮ้ยช้างช้างเห็น
เห็นเปล่าเห็นล่างเปล่า
อุ้ยอุ้ยอันตีพี่ต๋องอันตีอันตีอันตี
มันไม่มี cooldown วะโหลมันไม่มี <laughs> มันไม่มี mana sorry mana ไม่มี mana ไม่มีก็ตายได้นะเว้ยเฮ้ย
โอ้โหเต็มเต็มเลยโอ้โห
เจออันติเต็ม
โอ้ยทีละมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตุยตุยโดนตุยอุ้ยตุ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 ยจริงอุ้ยอุ้ย
กูตายอีกคน
มาดิช็อตนี้โอ้ยสวยงาม
ไม่ใช่เลยครับเมื่อกี้พี่ต๋อง
รอหนูด้วยลองไป
ไม่ตายถามจริงเฮ้ยมันไม่ตายอ่ะเกินไปไหม โอ้โหไม่ตายเออสวยเกิน
เออสวยเกิน
สวยจัด
กลาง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 
บอกเลย
เอ
<laughs> Kahlii ในตำนานต้องมาแล้วล่ะช็อตนี้วันยังไงทุกคน
ออุ้ย ตาตา
เฮ้ยสวยครับ มันยังไม่ล็อกมันยังไม่ล็อก
เดี๋ยวเดี๋ยวช้างหลัง
ไม่ตายเลยเว้ยยังรอดว่ะยังรอดยังรอดยังไม่ตาย
เฮ้ยตายเลย
ก็ยังไม่ตายอะครับทุกคนก็มันโคตรจะนิ่มไปไหมอะครับ
อลัมยังไม่กลับ อ๋อเอาห้าวเอา ตากลี
เออพี่ต๋องจัดไปอย่างแรงอย่างแรงอย่างแรง
พี่ต๋องเอาอะ
เจ็บไหมจ๊ะ เจ็บไหมจ๊ะ
สวยมากครับ
เจ็บไหมจ๊ะช็อตนี้โอ้ยตายดิโอ้ย เจอหอกสลิมเข้าไปเรียบร้อยทุกคน
ยังไม่จับนะ อ๋อบินแฟกบินแฟก
เฮ้ยเฮ้ยหนูจะตายอุ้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 ย
โดนอะไรอ่ะน้องผมไม่
เจอมา
โดนช้างน้ำ
น่าเลยอะครับ
พี่ต๋องตีไปพี่ต๋อง
โอ้ช้างแก้แค้นช้างให้แก้แค้นช้างให้จ้า
สวย
ฮาต้าเล่นไม่เป็นฮาต้าตัวนี้ไม่เป็น
เออสวยพี่ต๋องเหลือ อุ้ยหน้าเพื่อนแล้ว
อันติใส่เลยจ้า ตอนนี้ยังไงปึ๊บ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 
มีจับ มีจับปะวะ
มันยังไม่จับใครเลยนะเห็นปะบอกแล้วมันยังไม่จับเอ้ยต่อย
รู้ยัง รู้ยัง
เรียบร้อย
โอ้ยพี่ต๋อง
รู้ยังว่าจับไปยังเมื่อกี้
จับไปแล้วจ้ะจับแล้วจ้ะ
เต็มเลย เลย
เกินไปเกิน
อารัมอ่ะจับไปแล้วแต่ยังไม่จับใจพี่อย่างเดียว
รู้แล้วครับรู้แล้วครับรู้แล้วครับรู้แล้ว
ตาม
ครับ โดนจับไปเมื่อกี้เต็มเลยครับ
เฮ้ยระวังระวังโอ้โหเรียบร้อยช็อตนี้ไอ้ช้างมาดีก็มาดีวะ
เออตาย โอ้ยเมจไม่ตายว่ะ
ก็มาดีช้างก็มาดีวะ
ไม่น่าเล่นราคาเมจให้ผมหน่อย
ทำไมเราเล่นดุจังวะ
ก็มาดีช้างก็มาดีสี่อุ้ยสกอร์ Kahlii อย่างเอาทุกคน
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเอ้า
ช้าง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 โอ้โห
สวย
เดินไปในนี่เลยโอ้
เอาแล้วเอาแล้วสวยแล้ว
ยอุ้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 ย
กาลี
มาด
สวยีผู้ Kahlii
ไงโอ้โหพี่ต๋องโคตรเท่
ไม่ได้ว่ะ
ต๋องแม่งฝากชีวิตไว้ด้วยได้เนี่ย
ไม่ ที่เป็นผมแล้วไม่บางพี่ต๋อง
อ่ะเราไม่จับ
โคตรเอาอ่ะ
ปล่อยวิ่งหนีก่อนเลยอ่ะ
โคตรเอาอ่ะ
ปล่อยแบบตาย
ทัวร์นาเมนต์เหรอคะน่าจะรอบหน้านะ
เอ้ยก็มาดีครับ
หมายถึงว่ารอบแบบรอบวันอื่นอะไรอย่างงี้
แม่พี่ต๋องไปชวนตัวแล้วพี่ต๋อง
อุ้ยอย่าล่อพี่ไปให้แกจับ
เมื่อกี้หนูเดินไปในนี่เลยเดินวนรอบเมนเลย
ให้
พี่ต๋องเคยเห็นท่าเท่บอกดูนะ
พี่ต๋องใส่อันติมันก็ตายหมดแล้ว
จับจับเรียบร้อยจับแล้ว
เฮ้ย พี่ต๋องยิงยิงไปยิงไปยิงไป
อุ้ย
ไม่ได้หรอ
จับแล้วจับนะ
โอ้ไม่ตาย
โอ้ย ช้างอีกแล้วช้างมาหาหนูอีกแล้วโอ้โหเอาแต่กู
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ตายแล้ว
มันจับใครไปยังวะ
ว่าจะไม่ตายแล้วนะเว้ยเฮ้ย
โอ้ Kahlii ยังแจก Kahlii แจกไปว่า Kahlii
อะไรวะครับเนี่ย
ยังแจกเลย
สวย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  จบเลย
เฮ้ย
ไม่เมื่อกี้พี่ต๋องตายอ่ะ
ตายก็โดนก็โดนช้างไง
อ๋อ
อุ้ย จบไม่ได้จริงเหรอวะ
ช้างช้างช้าง
จะจบจริงเอ้ยพี่ก็แทงเลยพี่แทงเลยนะแทงเลย
ช้างฆ่า
เขากวนไม่ยอมแทงแน่ดูดีว่าไงวะ
อ่อนเฮ้ยปากดีว่าไม่อ่อนกูพูดดูดิ
เออ สองเดิน
โอ้ปากดีชิบเป่งนะลูก
โอเค มันว่ะ
I am
อุ้ยพี่ต๋องเล่น Kahlii เอาจัดเลยนะเนี่ย
โอ้แค่ตานี้ตาเดียวครับ
ชอบอ่ะ ใช่หรอ
มีตาเดียวแหละ
มีตาเดียวที่เล่นได้แบบเนี้ย
หุย Kahlii ผมตึงนะ
เมื่อสู้กับธานอส
Kahlii พี่ตึงนะดูดิได้เหรียญเงินเมดด้วย
โอ้เหมือนธานอสเลยพี่
โอ้โหดู damage ดิครับทุกคน เอาเรื่องครับ damage พี่เยอะกว่าแบ็กแมนเกินไปมั้ยโอ้โห เป็นไง เอาครับ เอาง่ายๆเลย damage ผมเยอะกว่าเพื่อน